ครับผมกำนันอนันต์คำปงกำนันอุดนะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทำลานหินลานทราย ครับพอดีมี น้องนะครับซึ่งเป็นเซลล์ของบริษัท Aussie Oil มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการ ใช้น้ำมัน B10 ซึ่งเป็นการลดต้นทุนการผลิตครับ ปัจจุบันรถผมทางแมคโครนะครับรถพ่วง รถ10ล้อแล้วก็รถ6ล้อนะครับแล้วก็รถปิกอัพซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำมันของ ดีเซลนะครับแล้วก็ใช้ปัจจุบันนั้นก็ใช้อยู่ประมาณ วันหนึ่งใช้ประมาณ200ลิตรนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็ บางวัน รถวิ่งเยอะนะครับก็ใช้น้ำมันเยอะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 5,000 ลิตรนะครับต่อเดือนครับหลังจากที่มาใช้น้ำมันของ Aussie Oil ซึ่งเป็น B10 นะครับ ลดต้นทุนไปลิตรละ3บาทครับต่อลิตรครับถ้าเราใช้อยู่ประมาณที่ 5,000 ลิตรต่อเดือนนะครับก็จะประหยัดเงินไป ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนครับ เริ่มง่ายๆก็คือเริ่มตั้งแต่การขออนุญาตเลยครับ บริษัท Aussie Oil นั้นนะครับก็ เป็นผู้ขออนุญาตอะไรให้เราเตรียมเฉพาะสถานที่นะครับแล้วก็เอกสารต่างๆ แล้วก็พวก เอกสารที่รวบรวมแล้วก็ให้ทาง บริษัท Aussie Oil นะครับไปดำเนินการที่ท้องถิ่นนะครับอย่างตัวผมเนี่ยอยู่ที่ อำเภอบ้านโฮ่งนะครับที่ลำพูนนะครับก็จะไปขอที่เทศบาลครับไปขออนุญาต ใช้น้ำมัน เป็นคลังน้ำมันนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับที่พวกที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับไม่อาจจะเป็นผู้รับเหมาหรือทำลานหินลานทรายหรือด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตรอื่นๆที่ใช้เครื่องจักรเป็นประเภทน้ำมัน ดีเซลครับเปลี่ยนมาใช้ B10 ร่วมกับบริษัท นะครับร่วมหุ้นกับบริษัท Aussie Oil ครับก็อยากเชิญชวนด้วยครับเพราะว่า เป็นการลดต้นทุนจริงๆครับ